ครับสวัสดีครับผมร้อยเอกสราวุธประแจครับตำแหน่งปัจจุบันก็เป็นผู้บังคับกองร้อยทหารพรานกองร้อยทหารพรานสนับสนุนครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่46ครับแล้วก็อีกตำแหน่งก็คือตำแหน่งเป็นผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์กรมทหารพรานที่46จำกัดครับ ครับผมเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครับรหัสปี ถ้าจำไม่ผิดก็55ครับก็เข้าเรียนที่นี่ครับแต่สมัครเรียนที่หน่วยจัดรือสอครับแล้วก็ขอปรับย้ายมาเรียนที่ตัวหน่วยจัดแม่ข่ายครับที่นี่ครับ ครับผมก็เรียนในสาขาคอมพิวเตอร์ครับ การเรียนที่วิทยาลัยชุมชนครับก็เป็นรูปแบบการเรียนที่เปิดโอกาสให้กับ เด็ก ที่อยู่นอกระบบการเรียนครับก็จะ
ทำงานไปด้วย
ใช่ทำงานไปด้วยแล้วก็มาเรียนไปด้วยครับก็จะเปิดโอกาสให้กับเด็กที่ว่าหลุดจากกรอบการศึกษาเพราะว่าจะมี ช่วงที่ผมเรียนก็จะมี ช่วงหลากหลายวัยนะครับที่เข้ามาเรียนไม่ว่าจะเป็น สูงวัยก็ จะ60แล้วครับก็ยังมาเรียนอยู่ในช่วงนั้นก็ การศึกษาก็จะเป็นรูปแบบของ การเรียนการสอนแบบการเสริมความคิดนะครับการเสริมความคิดให้กับ เด็กที่มาเรียนนะครับก็ให้ จะเรียน เอาความคิด มารวมกันองค์ความคิดของเด็กเด็กนักศึกษาครับที่ว่า เรื่องของการ วัยการศึกษาระหว่างวัยตั้งแต่เด็กเด็กที่ว่าอยู่ในวัยเรียนกับเด็ก ที่มาเรียนเสริมครับก็จะเอามารวมกันส่วนอาจารย์ที่มาสอนก็จะเป็นหลากหลายอาจารย์ครับหลากหลายองค์ความรู้เพราะว่าจะเป็นทั้งอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ประจำแล้วก็อาจารย์ที่เป็นอาจารย์ เสริมนะครับเข้ามาจากสถานศึกษาต่างๆครับหรือว่ามาเสริมจากสถานงานอาชีพอื่นๆนะครับที่เข้ามาเป็นอาจารย์เสริมก็จะได้ความคิดเรื่องของการ รูปแบบการ ทำงาน จะมาคุยเรื่องประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันครับส่วนเรื่องงานก็ในการเรียนก็อาจจะไม่ fix ในเรื่องของ องค์ความรู้100%แต่อาจจะไม่ fix เรื่องของ การใช้ชีวิตการประกอบให้ทำไงให้ จบไปแล้วจะได้มีงานทำครับ มีครับก็ช่วงนั้นช่วงที่ผมเรียนก็จะเป็นการ ไปดูสังคมพหุวัฒนธรรมครับก็จะมี นักศึกษาจากของนราธิวาสทั้งหมดครับจะว่าจะเป็นหน่วยจัดรือเสาะหน่วยจัดโกลกนะครับ ก็ร่วมกันไป ดูสังคมพหุวัฒนธรรมก็ได้ ไปกันที่ อยุธยาแล้วก็เชียงใหม่อะไรต่างๆแม่ฮ่องสอนอะไรต่างๆเพื่อไปดูพาเด็กชุมที่เนี่ยไปดูการใช้ชีวิตที่ต่างพื้นที่นะว่าการเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงก็ทำให้มีประสบการณ์ตรงนั้นนะครับมากมากมากขึ้นครับ ยังครับตอนนั้นก็เป็นสิบเอกครับ ครับยศเพิ่งจะสิบเอก หมาดๆครับก็พอเรียนจากที่นี่เสร็จก็ ไปต่อครับไปต่อของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับก็จบ ปริญญาตรีสาขาศิลปศาสตร์ครับเทคโนโลยีสารสนเทศครับ ครับก็อยากแนะนำให้มาครับมา เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องร่วมรุ่นกันก็ได้ร่วมสถาบันเดียวกันครับก็ที่นี่เปิดโอกาสนะครับเป็นสถานที่ สถานศึกษาเปิดโอกาสให้กับ เด็กที่กำลังมองหาสถานที่เรียนอยู่นะครับบางทีก็อาจจะ มี ทรัพย์ทุนทรัพย์ที่ไม่มากเพราะที่นี่ก็เปิดโอกาสให้เพราะว่า ค่าเทอมไม่แพงครับแล้วก็ เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพนะครับสามารถที่จะไปต่อยอดได้ในระดับสูงต่อไปได้ครับ ก็ตั้งใจครับแล้วก็สิ่งสำคัญของการเรียนวิทยาลัยชุมชนก็นั่นก็คือวินัย ครับต้องมีความรับผิดชอบในการนำตัวเองมาเรียนครับเพราะว่าเราเรียนเหมือนกับว่าไม่ได้ อยู่ในระบบภาคบังคับที่จะต้องเก็บคะแนน มาเรียนอะไรต่างๆมากนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นนะครับมันก็จะทำให้ น้องๆเนี่ยผ่านการศึกษาตรงนี้ไปได้ถ้าน้องๆมีวินัยในการเรียนแล้วก็มีความขยันในการศึกษาต่อครับ ฝากเพื่อนๆนะครับร่วมรุ่นครับถ้าได้ดูอยู่ขณะนี้ก็ มาร่วมกันเข้าชมรมนะครับศิษย์เก่าของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสครับโดยที่มาที่นี่ได้ครับที่เราเคยเรียนกันอยู่ครับก็สามารถมาติดต่อได้ครับ ปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าผมจะไปที่ไหนครับ ผมจะ ดู ไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องแบบ โลโก้อะไรต่างๆที่ ไปเจอด้านนอกก็จะมีตาสัญลักษณ์ของวิทยาลัยชุมชน ผมไปเจอที่ไหนไปเจอที่ วันนั้นไปที่ร่วมงานที่ จังหวัดอื่นแถวภาคอีสานแล้วไปเจอโลโก้อย่างเงี้ย ผมก็ถามเอ้าอันนี้ คืออะไรมา ทำไมถึงมีเสื้อแบบนี้โลโก้แบบนี้เขาก็บอกว่าเขาเรียนวิทยาลัยชุมชนแต่ว่าไม่ใช่ของนราธิวาสแต่ว่าพอคำว่าวิทยาลัยชุมชนผมก็ เหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของผมที่ทำให้แนวความคิดของผมนะครับเปลี่ยนไปจากที่ว่า มา ก็คิดตอนนั้นก็คือรับราชการแล้ว เราก็ไม่มีการพัฒนาว่าอยากไปไหนต่อแต่พอมาเรียนในวิทยาลัยชุมชนทำให้ความคิดมันเปลี่ยนนะครับว่า ในการที่เรามาเรียนแล้วเราต้องมาทำงานมีงานทำแล้วเราก็ต้องมีการเรียนศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็มีการพัฒนาในอาชีพของตัวเองนะครับก็คือเริ่มด้วยการศึกษานะครับเพราะการศึกษาคือกุญแจ ดอกแรกที่เราจะเปิดประตูบานต่อไปนะครับก็ วิทยาลัยชุมชนเป็นกุญแจหลัก ในการเปิดประตูบานต่อไปของผมครับขอบคุณครับ